ขึ้นมาถึงแล้วนะ ก็ยังต้องไปอีกหน่อยนะ ดูครับผม บ่อใหญ่เลยนะครับผม สวัสดีทุกท่านครับผมก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะฮะ ก็ยังมาตีผึ้งอยู่นะครับวันนี้ก็ มาดูจุดเดิมนะฮะ สามปีซ้อนแล้วนะฮะปีที่สามนะฮะมานะครับผม ปีที่สามติดต่อกันนะฮะ ก็รังไม่เท่าทุกปีนะฮะ ปีนี้มา ไม่ค่อยใหญ่นะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันนะต้นนี้ขึ้น สองปีปีนี้เป็นปีที่สามนะ มาแทบทุกปีเลยนะครับผม ก็ทีมงานกำลัง เตรียมครบนะฮะกำลังทำครบนะฮะ ประมาณกลางต้นนะครับผมนู่นครับรังผึ้งครับผม ย้อนแสงไปนิดนึงนะฮะ ขึ้นมาถึงแล้วนะ ก็ยังต้องไปอีกหน่อยนะ โดนควันแล้วนะครับผมผึ้งแตกแล้วนะครับ นี่ครับก็ใหญ่อยู่นะครับผม ก็น่าจะแก่แล้วครับแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเข้าไปลุ้นกันนะครับ ดูครับผม บ่อใหญ่เลยนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นหัวน้ำกันนะ น้ำไม่ค่อยดีเลยครับผม จะได้ฮะ ผึ้งเดือนห้า โอ้ ใส่ถุงใบเล็กฮะ โอ้ โอเคครับผม อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูรอบสองนะครับ รอลุ้นรอบสองนะครับ รอบแรกไม่มีน้ำครับผม น่าเชื่อนะครับผึ้งเดือนห้าไม่มีน้ำครับผม โอเค ลงครับ ครับผม สรุปหลังนี้ไม่มีนะ น้ำผึ้งในนิดเดียวครับผม ก็เดี๋ยวรอลุ้นรอบสองนะครับ น่าจะประมาณ หลังสงกรานต์นะครับผม ก็เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันนะครับ อีกถ้าไม่หายนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ